รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเรามีนัดกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการวิทยุ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับวันนี้คำถามเยอะเลยครับคุณพันนีที่ถามเรื่องเกี่ยวกับตัว Advance คุณชัยวัฒน์ที่ถาม AAV และคุณทัพทิมที่ถาม WHA วันนี้มีตอบให้ด้วยนะครับส่วนท่านที่ฝากคำถามมาล่าสุดคุณวลักษณ์นะครับพี่วลักษณ์นี่เป็นแฟนรายการเหนียวแน่นมาหลายปีแล้วนะพี่วลักษณ์มีอะไรครับ พี่วลักษณ์บอกว่าคุณยุทธนาช่วยให้นักวิเคราะห์เปรียบเทียบกองทุน Pop Infra Flex Pop Infra Flex กับกองทุนอาเซียน Property ของธนชาตทั้งคู่ พี่วลักษณ์อยากรู้ว่ากองไหนดีกว่ากันเพราะอะไร เพราะต้องการจะถือยาวหวังเงินปันผลนะครับได้ครับพี่วลักษณ์จะรีบจัดให้โดยด่วนเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทัน พี่กนิษา อยากถามเรื่องเกี่ยวกับ BEM ขอถาม BEM หน่อย BEM ดีไหม BEM จะเป็นอย่างไรจะถือข้ามปีได้หรือไม่นะครับได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับฝากคำถามมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราย้ำอีกครั้งหนึ่งคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับราคาทองคำเป็นไงบ้างราคาทองคำวันนี้ปรับขึ้น1รอบปรับลง1รอบปรับขึ้นมา100ตอนเช้าแล้วปรับลงไป50บาทช่วงบ่าย3นี่เองรวม2รอบราคาทองคำบ้านเรายังคงปรับเพิ่มขึ้นมา50บาทต่อ1บาททองคำ โดยทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 19,750 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 19,850 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 20,000 กับอีก350 บาทต่อ 1 บาททองคำนะครับ ราคาทองคำที่ฮ่องกงเท่าไหร่ 1,175 เหรียญต่อออนซ์ อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท 35 บาท 64 สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับ ทองปรับขึ้น 1 รอบปรับลง 1 รอบรวมแล้ว ปรับเพิ่มขึ้นมา 50 บาทต่อ 1 บาททองคำ ส่วนดัชนีตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงบ้างหลังจากครึ่งวันเช้า บวกขึ้นมา 9 จุดขึ้นไปชน 1,530 จุด ผมจำแม่นเลย 1,530 มีหลายโพกบอกว่าช่วงนี้ต้องเล่นตามยุทธศาสตร์ ชนแนวต้านให้ขาย ลงมาแนวรับด้านล่างให้ซื้อ แนวต้านเท่าไหร่ล่ะ 1,530 จุดนี่แหละครับ ฉะนั้นขึ้นมา แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าจะมีรอขายอยู่แถวๆใกล้ๆ 1,530 จุดนะครับ วันนี้มีลุ้นว่าต้องชนกี่รอบถึงจะผ่านสำหรับแนวต้านสำคัญที่ 1,530 จุด ล่าสุดดัชนีตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงบ้าง 15:17 น.ดัชนีตลาดหลักทรัพย์บวก 7.27 จุด ดัชนีบวก 7.27 จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,527 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 33,395 ล้านบาท โดยมี Jasmine International จำกัดมหาชน ซื้อขายอันดับ 1 8 บาท 15 สตางค์ บวก 20 สตางค์ อันดับที่ 2 เป็น InTouch นะครับ 50 บาท 75 สตางค์ บวก 75 สตางค์ อันดับที่ 3 KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทย KBank ถ้าจำไม่ผิดบล.ไทยพาณิชย์ชอบและเชียร์ด้วยนะ KBank ซื้อขายอันดับที่ 3 174 บาท บวก 3 บาท อันดับที่ 4 Advanced Info Service 147 บาท บวก 1 บาท 50 สตางค์ และอันดับที่ 5 เป็น IVL นะครับ IVL นี่บล.บัวหลวงชอบ IVL 33 บาท 25 สตางค์ บวก 1 บาท 25 สตางค์ นี่คือ 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง 15 นาฬิกากับอีก 18 นาทีนะครับ คุณผู้ฟังครับ โค้งสุดท้ายของปี อย่าลืมวางแผนภาษีกับ LTF และ RMF นะครับ นี่เป็นชื่องานที่จัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม แล้วงานจะมีเมื่อไหร่ล่ะ มีวันเสาร์ที่ 17 และวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และมีที่ไหน ที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญ อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ชั้น 3 อาคาร B ถนนรัชดาภิเษกมา MRT ก็ง่ายครับมาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแล้วออกมาที่ประตู 3 ในงานจะพบกับอะไรบ้างในงานจะพบกับหลากหลายทางเลือกลงทุนในกองทุนรวมจากบลจ.ชั้นนำครบที่สุดส่งท้ายปีช็อปกองทุนรวมต่างๆและกอง LTF RMF มาเลือกลงทุนกับกองทุนรวม LTF RMF กองใหม่ด้วยมีให้เลือกเยอะด้วยนะครับและมาเริ่มต้นวางแผนลงทุนตั้งแต่ต้นปีใช้เงินน้อยทยอยลงทุนพันเดียวเริ่มต้นพันเดียวก็ลงทุนได้นะครับเริ่มต้นพันเดียวก็ลงทุนได้แล้วก็สามารถดูผลการดำเนินงานกองทุนกองไหนกองเด่นนะเด่นมากเด่นน้อยก็พบได้ที่งานนี้นะครับงานจะมีเสาร์17 กับอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนอกจากนี้ในงานนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีสัมมนาเด่นๆด้วยอย่างเช่นวันเสาร์ที่ 17 วันแรก 10 นาฬิกาถึงเที่ยงเป็นสัมมนาโค้งสุดท้ายเคล็ดลับเด็ดเลือกกองทุน LTF RMF มีท่านดร.สมจินต์สอนไพศาลจากบลจ.ทหารไทยมีพี่หุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์จากบลจ.ทาลิส มีคุณสารัตน์ชัดสุวรรณจากบลจ.ทิสโก้มีคุณกิติคุณธนรัตนพัฒนกิจจาก Morning Star Research Thailand นะครับทั้ง 4 ท่านผมเคยมีโอกาสนั่งทอล์กนะครับตัวต่อตัวมาทั้ง 4 คนแล้วนะครับยืนยันว่าคุยเก่งแล้วก็ความรู้แน่นทั้ง 4 คนเลย ส่วนวันอาทิตย์ 18 ธันวาคม 10 นาฬิกาถึงเที่ยงในงานเดียวกันมีสัมมนาในหัวข้อ LTF RMF Talk อัปเดตภาษีเกณฑ์ใหม่เลือกกองให้โดนใจมีพี่วิโรจน์วิโรจน์ตั้งเจริญจากบลจ.กรุงไทย มีหมอนัทครับคุณธนัทสิริวรางกูลนะครับกูรูกองทุนรวมชื่อดังนิสัยดีด้วยนะหมอนัทน่ะแล้วก็มีคุณถนอมเกตเอมหรือว่าแท็กบักหนอมนะครับเจ้าของบล็อกภาษีข้างถนนคนนี้เก่งมากๆนะครับคุณถนอมนี่ ผมว่าเก่งในเรื่องของการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็เก่งในเรื่องของการวางแผนภาษีและบัญชีมากๆเลยนะครับทั้ง3ท่านก็จะขึ้นเวทีพร้อมกันในวันอาทิตย์ในงานนี้นะครับงานสัมมนาวางแผนภาษีกับ LTF RMF จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสาร์17และอาทิตย์18ธันวาคมนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่ถนนรัชดาภิเษกสนใจเชิญได้เลยนะครับสนใจเชิญได้เลยแล้วก็มีข่าวดีอีกไหมข่าวดีเอาข่าวดีให้หมดก่อนนะครับบลจ.กสิกรไทย ควักกระเป๋าเตรียมจ่ายปันผล2กองทุนต่างประเทศรวมแล้วกว่า215ล้านบาทนะครับผู้ลงทุนรอรับเงินได้เลยในวันที่14ธันวาคมนี้นะครับ2กองที่ว่ามีกองไหนบ้างนะครับ2กองที่ว่าที่จ่ายปันผลน่ะก็คือกองทุนเปิด K หุ้น US ดัชนี NDQ 100 จ่ายในอัตรา 25 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ แล้วก็อีกกองหนึ่งกองทุนเปิด K China หุ้นทุน จ่าย 20 สตางค์ต่อหน่วย จะจ่ายในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ รวม 2 กองนี้จ่ายปันผลกว่า 215 ล้านบาท 2 กองนี้ของบลจ.กสิกรไทย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละมาดูภาวะตลาดและมาตอบคำถามกันดีกว่านะครับ รายการนี้ทำตามคนขอแล้วง้อคนฟังแบบสุดๆ ใครก็รู้นะครับ ฉะนั้นมีคำถามฝากเข้ามาได้เลย ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ คุณอดิศักดิ์ผู้พิพัฒน์หิรัญกุล นักกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะครับ คนนี้คิวทองมากๆ วันนี้เคลียร์คิวให้กับเราสดอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอดิศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอดิศักดิ์ครับ ECB เพิ่ม QE อันนี้เป็นไปตามความคาดหมายใช่ไหมครับ คุณอดิศักดิ์
QE เนี่ยประชุมกันคืนนี้
ครับ
นะครับว่าจะต่ออายุไปอีกหรือเปล่านะฮะคือปัจจุบันเนี่ย ใช้ QE เนี่ย 80,000 ล้านยูโรต่อเดือนนะครับแต่ว่าจะหมดอายุเนี่ยมีนาปีหน้า
ครับ ที่ถามเพราะว่าตลาดคาดการณ์กันว่ายังไงยังไง ECB ก็น่าจะเพิ่ม QE ใช่ไหมครับ
น่าจะต่ออายุ 80,000 อาจจะเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเดิมทีที่จะหมดมีนาเนี่ยอาจจะ
ครับ
ต่อไปอีก6เดือนนะฮะก็คือจะไปหมดกันยา
ตลาดคาดการณ์ว่า จะต่อ ตลาดคาดการณ์ว่าจะต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ต้องลุ้นกันในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก่อนใช่ไหมครับ
ถูก
ถ้าต่อแล้วจะเป็นยังไง แล้วถ้าไม่ต่อ QE ผลจะเป็นยังไงบ้างครับ คุณอดิศักดิ์
คือจริงๆเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยคาดว่าจะต่อไปแล้วนะฮะเพราะว่า
ครับ
ตัวดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เนี่ยก็ขึ้นค่อนข้างจะแรง 1.5% ก็เพราะว่า เรื่องนี้แหละนะฮะว่าน่าจะต่ออายุนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดไม่ต่อล่ะ ถามว่ามันจะแย่แล้วจะไม่ต่อแน่ๆเลยหรือเปล่าเนี่ยจริงๆก็ไม่แน่นะคือไม่ต่อรอบนี้การประชุม ECB รอบหน้าเนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่งก็อาจจะ
ครับ
บอกว่าต่อก็ได้เพราะเขายังมีเวลา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นรอบนี้จริงๆถามว่าถ้าไม่ต่อ กระทบมากไหมผมว่าอาจจะไม่มากเพราะทุกคนก็อาจจะมองว่ารอบหน้านะไตรมาสหนึ่งเดี๋ยวก็มีการประชุม
ครับ
ECB ครั้งนี้อาจจะต่อ
อ๋อตลาดก็เผื่อใจไว้บ้างแล้วใช่ไหมครับว่ายังไงยังไงก็น่าจะต่อนะ ถ้าไม่ต่อ QE รอบนี้ประชุมรอบหน้าก็อาจจะไปต่อรอบหน้าก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ถูกยังทันเวลา
อย่างทันเวลานะครับหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ดาวโจนส์ทำนิวไฮเมื่อคืนด้วยใช่ไหมครับคุณอดิศักดิ์
ครับครับใช่ครับ
เอาละครับนี่เป็นปัจจัยภายนอกนะครับมาดูปัจจัยภายในกันหน่อยเรื่องแรงซื้อ LTF จะพอมาเป็นพระเอกได้สักขนาดไหนเป็นพระเอกได้หรือเป็นเพียงแค่พระรองครับคุณอดิศักดิ์
จริงๆแล้วผมมองก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเป็นแค่พระรองนะเพราะว่าตลาดก็ไม่น่าจะแบบขึ้นได้แรงมากสักเท่าไหร่นักนะฮะแต่ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยขึ้นไม่หยุดนะครับแล้วก็
ครับ
ดูจากหุ้นที่ขึ้นมาในรอบหลังๆเนี่ยจริงๆเป็นหุ้นที่เป็นเป้าหมายของพวก LTF ทั้งนั้นเลยก็คือหุ้นใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าเดี๋ยวมีเงินเข้ามาอีกประมาณสัก 20,000 30,000 ล้านปลายปีเนี่ย เราก็เริ่มเห็นแล้วฮะว่ามันช่วยให้ตลาดเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นจริงๆหรือว่าถ้าเกิดลงมาจริงๆเนี่ยก็ลงได้ไม่มาก
ครับนะตกลงจะรับบทเด็ดได้ถึงขนาดเป็นพระเอกได้เลยนะ
ก็ดูแล้วตอนนี้ก็ยังเหมือนแสดงตัวเป็นพระเอกอยู่นะฮะ
นะสำหรับแรงซื้อจากกอง LTF นะครับ เอาละแล้วมาตรการกระตุ้นการบริโภคล่ะซึ่งเป็นที่ชัดแล้วว่าเข้าครม.สัปดาห์นี้ไม่ทันท่านรองนายกสมคิดไปพบกับจระเข้ใหญ่แห่งหางโจว <laughs> ไปคุยกับแจ็คหมานะก็คาดว่าคงจะต้องรอท่านรองนายกสมคิดกลับมาซะก่อนก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าอันนี้ยังเป็น ปัจจัยบวกที่คอยค้ำยันตลาดหุ้นอยู่ด้วยไหมครับคุณอดิศักดิ์
ผมว่า เรารออยู่นะฮะเราหุ้นในกลุ่มที่เป็นพวกที่อิงกับการบริโภคจริงก็รอมาตรการนี้
ครับ
นะฮะ คืออกหักมา2ครั้งแล้วนะฮะสำหรับการประชุมครม.คือไม่ได้ประกาศออกมาก็กลัวกันว่าถ้าเกิดประกาศออกมาแล้วยังไม่ใช้เนี่ยเดี๋ยวคนชะลอ
ครับ
การใช้จ่ายนะครับก็ไปรอประกาศแล้วก็ใช้เลย
ครับ
นะ ทีนี้ผมมองว่า มันเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยจริงๆพอมีการประกาศมาตรการช็อปช่วยชาติแบบนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเราดูเป็นหุ้นเป็นกลุ่มๆนะโดยเฉพาะกลุ่มพวกค้าปลีกเนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะดีในช่วงปลายปีเลยทีเดียว
ครับ นะครับคุณอดิศักดิ์ครับอาจจะรบกวนเสียงดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
ครับครับ
เสียงจะค่อนข้างเบาลงไปนิดนึงนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เอาละครับดังนั้นก็ยังมีปัจจัยบวกจากมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐตอนนี้รออยู่ก็คือเรื่องของช็อปช่วยชาติคาดว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วก็น่าจะประกาศออกมาทัน 15 ธันวาคมนี่เป็นเรื่องที่ตลาดคาดหมายกันเอาไว้นะครับ
ครับ หวังเอาไว้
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 <laughs> หวังเอาไว้อ่ะแล้วการเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐบ้านเราอันนี้ชัดมากขึ้นใช่ไหมครับ
อันนี้เร็วกว่าที่คิดนะฮะเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยคิดว่าตัวสายสีเหลืองกับสายสีชมพูเนี่ยอาจจะปีหน้าประกาศนะแต่ล่าสุดเนี่ยประกาศไปแล้ว
ครับ
นะครับก็คือรู้แล้วว่าใครชนะก็คือกลุ่มที่เป็น BTS Stecon แล้วก็ราชบุรี
ใช่ ครับ
นะฮะทีนี้ตัวสายสีส้มเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะประกาศกัน ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เหมือนกัน นะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นตัวที่ผลักดันนะฮะเศรษฐกิจในปีหน้าเพราะว่ามันคือพอได้ผู้ชนะก็คือชัดเจนว่าลงทุนแน่
ครับ ครับ
นะฮะ
เอาละเมื่อรวบรวมปัจจัยภายนอกนะครับเรื่องการคาดการณ์ ECB คืนนี้นะครับกับเรื่องของแรงกระตุ้นภายในหลายเรื่องทั้งแรงซื้อจาก LTF เรื่องของการขานรับมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐรวมทั้งการเร่งรัดลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับมาดูกรอบทางเทคนิคในช่วงนี้กันหน่อยเพราะว่า 1,530 จุดเนี่ยถูกทดสอบรอบ2รอบแล้วล่ะนะครับกรอบแนวต้านด้านบนรอบนี้บริษัทหลักทรัพย์ธนชาตมองไว้จะสูงจะต่ำแค่ไหนครับ
ผมมอง 1,545 จุดนะฮะ
สูงไหม
นี่ก็เป็นสูงจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นจุดที่เห็นได้ดีกว่า
ครับ
นะฮะคิดว่าไปได้
กรอบแนวต้านด้านบนให้ไว้ที่ 1,545 จุดนะครับ หมายถึงว่าลุ้นวันนี้หรือว่ามีลุ้นพรุ่งนี้
อ๋อคงลุ้นสัก เอาวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะวันนี้อาจจะเหลือเวลาไม่มากอาจจะยากหน่อยนะครับ
ครับ
แต่คิดว่าไต่ระดับขึ้นไปได้
เอาเป็นว่าใกล้ๆนี้กันแล้วกันนะครับ
ครับ
มีลุ้นที่ระดับ 1,545 จุดนะครับระดับ 1545 เนี่ยเป็นระดับซื้อตามหรือว่าเป็นระดับขายทำกำไรอีกรอบหนึ่งกันแน่ครับ
ถ้าสั้นๆผมมองว่าตรงนั้นผ่านยากนะฮะอาจจะขายสั้นๆออกมาก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนแนวรับเนี่ยที่มองไว้ก็คือประมาณสัก 1,520 ก็เป็นแนวต้านเดิมที่เบรกขึ้นมา
ครับนะ 1,520 จะกลับกลายมาเป็นแนวต้านแล้วนะครับ
ครับเป็นแนวรับ
เป็นแนวรับแล้วนะครับจากแนวต้านเดิมกำลังจะกลายกลับมาเป็นแนวรับสำหรับ 1,520 จุดเพราะว่าแนวต้านใหม่ถูกขยับขึ้นไปที่ระดับ 1,545 จุดนะครับ เอาละทีนี้มาดูกันหน่อยครับแล้วกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตในช่วงนี้นะครับให้รอไปก่อนนะครับหรือว่า ซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ซื้อได้ครับ ก็ยังคิดว่าหุ้นยังขึ้นได้อีกประมาณสัก10 กว่าจุดเนี่ยแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดดูเป็นตัวๆก็ยังซื้อได้อยู่ครับ
นะครับเลือกซื้อเป็นรายตัวนะครับ
ครับ
เลือกซื้อเป็นรายตัวนะครับกรอบแนวรับด้านล่าง1520กรอบแนวต้านด้านบน1545นะครับเอาละมาถึงคำถามของคุณผู้ฟังที่รักอย่างดนจีนะครับคุณพันนีถามว่า Advance เนี่ยทำไมลงตลอดเลยยังจะถือระยะยาวอยู่ได้ไหม ยังติด Advance อยู่ที่เท่าไหร่163.95 บาท163.95 บาทนะครับตอนนี้ราคา Advance ในกระดานเนี่ย147 บาทติดดอยค่อนข้างสูงจะลงจากดอยยังไงดีครับคุณอดิศักดิ์ครับสำหรับคุณพันนีครับ
คงคือต้องบอกว่าจุดเด่น Advance ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่กำไรโตนะฮะแต่อยู่ที่ปันผลเยอะ
ครับ
คือปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 7% ถามว่ามัน downside มันเยอะหรือเปล่าจะลงได้เยอะไหมคิดว่าไม่เยอะเพราะว่าปันผลค้ำอยู่
ครับ
นะฮะแต่จะขึ้นแรงๆเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ากำไรออกมาเนี่ยเหมือนกับการแข่งขันก็ที่จะแรงนะฮะในกลุ่มที่เป็น
ครับ
โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เลยกำไรก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในไตรมาส 3แล้วก็ดูแล้วก็ยังการแข่งขันก็ยังแรงอยู่
ครับ
นะฮะงั้นอาจจะต้องยืนเก็บปันผลไว้ก่อน
ยังคงต้องกัดฟันถือยาวต่อไปใช่ไหม
นะตัว Advance คือถือไว้ตรงนี้เนี่ยมันขายยากแล้วเพราะว่าปันผลมัน 7%
ครับ
ครับ
นะครับฉะนั้นให้คุณคำแนะนำคุณมายังคุณพนีคืออะไรครับก็ถือรอไปก่อน
คือผมมองว่าถือแล้วอาจจะรอจังหวะที่การแข่งขันมันอาจ จะซาลงกว่านี้นะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว
ครับ
ผมมองอย่างนี้ด้วยกันว่าที่ปันผลประมาณ7เนี่ยเวลาใกล้ๆช่วงที่จะเป็นจ่ายปันผล ครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือประมาณเมษา
ครับ
นะฮะราคาหุ้นน่าจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาได้
นะครับเพราะฉะนั้นคุณพนีใจเย็นๆกันแล้วกันนะครับตอนออกไม่ทันตอนนี้คงจะต้องถือนานหน่อยแต่ก็ยังดีที่ยังมีปันผลปลอบใจนะครับแล้วก็ใกล้ๆช่วงจะจ่ายปันผลรอบต่อมาประมาณสักเมษาราคาหุ้น Advance อาจจะกระเตื้องขึ้นมาได้บ้างใจเย็นๆนะครับคุณปณีครับเอาละครับต่อมาคุณชัยวัฒน์ถามว่า AAV หุ้น Air Asia เนี่ยนะครับมีมุมมองเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณชัยวัฒน์บอกว่าติดดอยอยู่หนาวจังเลยติดดอย AAV อยู่ที่7บาทกับอีก10สตางค์ครับ
คือ AAV เนี่ยช่วงสั้นๆเนี่ยผมว่าลุ้นเหนื่อย นิดหนึ่งนะฮะแม้ว่าตอนปลายปีจะเป็น
ครับ
High Season เนี่ยแต่ว่านักท่องเที่ยวเราเนี่ยกระทบจากเรื่องของการจัดระเบียบทัวร์ศูนย์เหรียญ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น AAV ที่เป็น low cost เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะอันนี้ข้อแรกข้อ2คือ OPEC เนี่ยบรรลุข้อตกลงลดกำลังการผลิตลง
ครับ
น้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะฮะ แม้ว่าเราเห็นมันอ่อนมาบ้างวันสองวันเนี่ยแต่ถ้าเกิดดูเป็นแนวโน้มเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันยังขึ้นได้อีกอ่ะ
ต้นทุนก็จะเพิ่มใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ต้นทุนมันจะเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าลุ้นเหนื่อยหน่อยสำหรับกลุ่มสายการบินในช่วงนี้
ครับ
นะฮะถ้าเกิดติดข้างบนเนี่ยแล้วเล่นสั้นๆเนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะสวิชตัวเล่นไปก่อน
ครับ
เพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นต่อเดี๋ยวมันจะโดนกดดันลงมา
ให้คุณชัยวัฒน์ตัดใจเปลี่ยนตัวเล่นเลยเหรอครับ
คิดว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าคือถ้าถือต่อก็คือมันอาจจะไม่ไปไหนแล้วปันผลมันไม่ได้เยอะไง
ครับ งั้นคุณชัยวัฒน์ ชั่งใจดูเองนะครับ คุณอดิศักดิ์บอกว่า AAV ถ้าถือคงราคาคงอีกนานราคาไม่น่าจะไปไหนทางที่ดีให้พิจารณาดูสวิตช์ไปเล่นตัวอื่นตัดใจนะครับคุณชัยวัฒน์เอาละครับขยับมาที่คุณทัพทิมถามว่า WHA ควรขายทิ้งดีไหมเพราะหลุด3บาทแล้วเข้าใจว่าหลุดมาแล้วหลายวันนะมองยังไงสำหรับ WHA ครับคุณอดิศักดิ์ครับ
คือถ้าผมดูแบบเทคนิคประกอบด้วยก็คือยังไม่มีอะไรฟื้นเลยนะฮะสำหรับ WHA
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดมองในทางพื้นฐานประกอบเนี่ย จริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามีการขายสินทรัพย์เข้ากองทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ทำให้หนี้เขาลดลงเพราะฉะนั้นกำไรก็จะโตดี
ครับ
นะครับอย่างปีนี้เนี่ยกำไรโต 18% ปีหน้าโต 42 นะฮะกำไรโตดีแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมีแผนเอาธุรกิจไฟฟ้าพวกขายน้ำขายไฟในนิคมเนี่ยเข้า
ครับ อืม
listed ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่า คือราคามันไม่แพงแล้วมันยังมี story ให้เล่นนะ
ราคายังไม่แพงแล้วยังมี
จริงแล้ว
story ให้เล่น
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลงมาตรงนี้แล้วลึกผมคิดว่า น่าลุ้นถือมากกว่าคือไปรอ story เอาบริษัทลูกเข้า listed น่าจะดีกว่า
เพราะถ้าขายก็ขายไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ
มันสายไปแล้วฮะเพราะว่า
มันสายไปนะ
valuation ตรงนี้เนี่ยมันขายยากแล้ว
ครับนะครับคำแนะนำมายังคุณทัพทิมก็คือให้ทนถือไปก่อนใช่ไหมครับ
คือถือไปไม่ได้ถือแบบไม่มีหวังนะเพราะว่าพอเอาลูกเข้า listed เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะค่อยๆขยับได้
มีลุ้นตอนเอาบริษัทลูกเข้าตลาดมีโอกาสที่จะทำให้ราคา WHA เด้งขึ้นมาได้บ้างนะครับ
ครับ
คุณทัพทิมใจดีๆนะครับฟังดูแล้วเนี่ยมันเป็นการอดทนที่ยังมีความหวังนะเพราะฉะนั้นถือต่อนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถือต่อใช่ไหมครับ
ถือครับถือครับ
ถือครับเอาละมาปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ขอเอาตัวแรกเป็นรับเหมาก่อนนะฮะว่าเมื่อกี้เกริ่นมาแล้วว่าการลงทุน
ครับ
bidding มันมาเร็วนะฮะ อย่างตัว CK นะครับ ผมแนะนำซื้อ CK นะฮะ
ครับ
ตัว ประเด็นสั้นๆเลยก็คือเรารู้แล้วผลของสายสีชมพูสีเหลืองนะก็คือกลุ่มที่เป็น BTS ไอคอนเนี่ยเราเอาไปแล้วนะแต่ว่าสายสีส้มที่จะประกาศเร็วนี้เนี่ยคิดว่า
ครับ
CK เป็นตัวเต็ง
CK เป็นตัวเต็งสำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้ม
นะครับ ใช่ครับแล้วนอกจากตัวรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆยังมีโครงการหลายๆโครงการที่จะ รอเข้าคิวที่จะเปิดประมูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวรถไฟรางคู่นะครับ5เส้นทางแสนล้านนะครับแล้วก็
ครับ
มีโครงการอื่นๆอีกที่ทยอยเข้ามาเนี่ยในช่วง3
อืม
ปีข้างหน้าเนี่ยทั้งหมดอีก700,000 ล้าน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นรับเหมาเนี่ยได้ประโยชน์เต็มนะครับในขณะที่
อืม
CK เนี่ยแค่บริษัทลูกๆนะฮะที่เขาถืออยู่ผ่าน CKP BEM รถใต้ดินนะครับ
ครับ
แล้วก็ไทยแท็บวอเตอร์เนี่ย3 ตัวนี้เนี่ยมูลค่ารวมมัน30
อืม
บาทต่อหุ้นแล้วนะ
ครับ
CK วันนี้31.50 บาทเนี่ยผมคิดว่ามันสะท้อนแค่มูลค่าตัวลูกแค่นั้นเอง
เอาละครับ
ไม่ได้สะท้อน ตัว รับเหมาเลยครับ
Recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตซื้อถือหรือขายหุ้นของ CK ครับ
ซื้อครับ
Recommend ซื้อนะครับราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
38ครับ
38 บาทสำหรับ CK ช.การช่างนะครับแล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ตรงนี้เลยครับ31.50 บาท
31 บาท 50 สตางค์ใกล้เคียงราคากระดานช่วงนี้ทยอยเก็บได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับคุณอดิศักดิ์
ขอแนะนำเป็นเกียรตินาคินนะครับ
KKP ธนาคารเกียรตินาคินจำกัดมหาชนนะครับชอบตรงไหนครับ
สินเชื่อรถยนต์ปีหน้าน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้แล้วนะครับเพราะว่ารถคันแรกเนี่ยปลดล็อกแล้ว
ครับ
นะฮะเราคิดว่าตัวสินเชื่อเนี่ยหดตัวมา2ปีแล้วรถยนต์ปีหน้าน่าจะโตได้ 5%
ครับ
นะครับ NPL ก็ ต้องบอกผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วและที่สำคัญเนี่ยผมมองเรื่องของ valuation
ครับ
PE เนี่ย 8-9 เท่าถือว่าถูกนะแล้วก็
ครับ
price to book เนี่ย 1.1 เท่าคือแพงกว่า book นิดหน่อยและตัวหนึ่งที่สำคัญเลยคือปันผลนะปันผลเนี่ยเราคาดไว้อยู่ประมาณ
ครับ
7-8% ปีนี้ปีหน้า
โหปันผลคาดว่า
ว่าสูงนะถือว่าสูง
7-8% สำหรับเกียรตินาคินนะครับ
ครับ
สูงเลยล่ะนะครับเอาละ recommend อย่างเป็นทางการจากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตซื้อถือหรือขายหุ้นของ KKP ครับ
ซื้อครับ
ซื้อนะครับราคาเป้าหมายครับ
ให้63
63 บาทสำหรับ KKP นะครับแล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ก็จริงๆวันนี้เนี่ยผมคิดว่า57บวกลบก็น่าซื้อแล้ว
ประมาณ57 บาททยอยเก็บได้สำหรับ KKP ธนาคารเกียรตินาคินนะครับเอาละครับทิ้งท้ายหน่อยเห็นมีผู้ลงทุนรายย่อยคุยให้ฟังเหมือนกันอะไรนะ
ครับ
Think Application เหรอคืออะไรแล้วก็จะช่วยบรรดาผู้ลงทุนรายย่อยได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับมีทั้งในตัวของ iOS ก็คือพวก iPhone iPad นะฮะหรือว่าตัว Android
ครับ
นะฮะก็มีทั้งคู่นะช่วยยังไงคือในนี้เนี่ยจะมีข้อมูล บทวิเคราะห์อัปเดตทุกวัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์หรือว่าหุ้นรายตัวทางเทคนิค มีหมดเลยนะครับเราก็เข้าไปเช็คได้ด้วยคือvaluation หุ้นตัวนี้เป็นยังไงนะฮะ PE แพงไหม dividend เท่าไหร่
ครับ
จะ ranking เอาหุ้น dividend ดีๆมา ก็ทำได้เหมือนกัน
ครับนี่คือ Think Application ของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตเห็นว่าช่วงนี้ทดลองให้ใช้ก่อน60วันได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
นะทดลองให้ใช้ก่อนได้ด้วย60วันสำหรับ Think Application จากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตลองติดต่อได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณอดิศักดิ์
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณอดิศักดิ์ผู้พิพัฒน์หิรัญกุลนักกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากทางบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะครับมองแนวต้านไว้ที่ 1,545 จุด ส่วนแนวรับด้านล่างวันนี้ 1,520 จุดนะครับ แล้วก็มองว่าหุ้นของ KKP ธนาคารเกียรตินาคินเป็นหุ้นเด่น ให้ราคาเป้าหมายไว้ 63 บาท เก็บได้แถวแถว57 บาท แล้วก็ช.การช่างจำกัดมหาชน และคอมเมนต์ซื้อราคาเป้าหมาย 38 บาท ทยอยเก็บได้แถวแถว31 บาท 50 สตางค์ไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร 1739 หรือพฤกษา .com